แอร์ดีไม่ใช่แค่เย็นและประหยัดไฟ แต่ต้องมาพร้อมกับอากาศที่สะอาดและบริสุทธิ์กับเครื่องปรับอากาศชาร์ปที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี J-Tech Inverter และระบบ Plasmacluster ที่จะช่วยให้เย็นสบาย ประหยัดพลังงาน และอากาศที่สดชื่นด้วยครับ สำหรับเครื่องปรับอากาศชาร์ปที่เราจะมาแนะนำกันวันนี้มีทั้งหมด สี่ ขนาด เริ่มที่ขนาด เก้าพัน BTU หนึ่งหมื่นสองพัน BTU หนึ่งหมื่นแปดพัน BTU และ สองหมื่นสี่พัน BTU สำหรับรุ่นที่เราจะมาแนะนำเป็นขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน BTU ที่เหมาะกับขนาดห้อง สิบสี่ถึงสิบแปด ตารางเมตร และยังเป็นขนาด BTU ที่ขายดีอีกด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของดีไซน์ตัวเครื่องกันนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับดีไซน์สีขาว โค้งมน ลงตัวกับห้องทุกสไตล์ มาพร้อมกับโลโก้ Plasmacluster ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับสัญลักษณ์ J-Tech Inverter ในส่วนของรีโมทของเครื่องปรับอากาศรุ่นนี้จะเป็นสีขาว พร้อมโหมดการทำงานและฟังก์ชันการใช้งาน เดี๋ยวเราไปรับชมสเปค และจุดเด่นของตัวเครื่องปรับอากาศชาร์ปรุ่นนี้กันครับ เครื่องปรับอากาศชาร์ปมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า J-Tech Inverter ช่วยควบคุมการทำงานของคอมเพรสเซอร์ได้อย่างแม่นยำ ช่วยให้การทำงานเงียบพร้อมทั้งรักษาอุณหภูมิภายในห้องให้คงที่ และยังคงประหยัดพลังงานได้มากกว่าระบบ Non Inverter ระบบนี้ทำงานควบคู่กับโหมด Eco ที่ช่วยลดค่าไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด มาพร้อมเทคโนโลยี Plasmacluster ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของชาร์ประบบนี้จะช่วยปล่อยประจุบวกลบเพื่อยับยั้งเชื้อไวรัสแบคทีเรียเชื้อราในอากาศ และสลายกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ช่วยให้อากาศในห้องสดชื่นขึ้นสำหรับโหมดนี้เราสามารถเปิดใช้งานได้เลยทันทีครับ โดยที่ไม่ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศ เสมือนมีเครื่องฟอกอากาศภายในห้องของเราอีกด้วยครับ มาพร้อมกับโหมดทำความเย็นแบบเร่งด่วน Power Jet ส่งลมเย็นพลังสูง ช่วยลดอุณหภูมิภายในห้องได้อย่างรวดเร็ว มาพร้อมระบบกระจายลมเย็นแบบอัตโนมัติ สี่ ทิศทาง บนล่างซ้ายขวา ช่วยให้ห้องเย็นสบายได้อย่างทั่วถึง เครื่องปรับอากาศรุ่นนี้ยังสามารถปรับอุณหภูมิให้เย็นสูงสุดถึง สิบสี่ องศาเซลเซียสเลยครับมาพร้อมมาตรฐานความปลอดภัย Seven Shield Protection ที่ช่วยปกป้องตัวเครื่องจากสภาวะต่างๆ เช่น ลดกระแสไฟตก ไฟเกิน ได้ต่ำสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ และสูงสุดที่ สองร้อยหกสิบสาม โวลต์ และสามารถทนความร้อนได้สูง และทนสภาวะการสั่นสะเทือน สำหรับคอยล์ร้อนของเครื่องปรับอากาศชาร์ปเป็นคอยล์ทองแดง มีความทนทาน และทนต่อการสึกกร่อนได้ดี มาพร้อม Best Sleep Mode ที่ช่วยปรับอุณหภูมิอัตโนมัติในขณะที่เรานอนหลับเพื่อให้คุณนอนหลับสบายตลอดทั้งคืนโดยที่ไม่รู้สึกหนาวหรือร้อนเกินไปมาพร้อมกับ Baby Mode โหมดนี้สามารถทำงานที่ออกแบบมาเพื่อความอ่อนโยนสำหรับเด็กเล็ก ตัวลมเย็นจะเบาลงและทำงานเงียบเป็นพิเศษ มาพร้อมโหมดการทำความสะอาดตัวเอง Self Cleaning โดยการทำงานของโหมดนี้จะเป็นการใช้ลมเป่าพร้อมปล่อยประจุไอออนออกมาเพื่อช่วยลดกลิ่นอับที่เกิดจากความชื้นและฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียรวมถึงเชื้อราภายในตัวเครื่องหลังจากปิดการใช้งานของตัวเครื่องปรับอากาศครับ ในส่วนของการรับประกันสินค้าชาร์ปเรารับประกันคอยล์เย็น สาม ปี อะไหล่ หนึ่ง ปี และตัวคอมเพรสเซอร์ด้านนอกยาวนานถึง สิบ ปี และลูกค้ายังสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์เพิ่มการรับประกันอะไหล่เพิ่มจาก หนึ่ง ปีเป็น สาม ปีได้ด้วยอีกครับสำหรับใครที่ต้องการเครื่องปรับอากาศขนาดกลางที่มีในเรื่องของการประหยัดไฟระบบฟอกอากาศพร้อมทำความเย็นได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงเครื่องปรับอากาศชาร์ปรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์คุณได้แน่นอนครับสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถเข้ามาชมสินค้าจริงเราพร้อมให้คำแนะนำดูแลบริการหลังการขายจะติดแอร์คิดถึง Sahaphat TV นะครับสวัสดีครับ